พอมีเราพึ่งพาตัวเอง ยกตัวอย่างนะ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีรายจ่ายเดือนละ สามหมื่น ครับ ถ้าตามสูตรนี้เขาบอกว่านะ สำรองเอาไว้อย่างน้อย สามเท่าคือเท่าไหร่ครับ รายจ่ายเดือนละ สามหมื่น เก้าหมื่นไหม เก้าหมื่น หกเท่าเท่าไหร่ครับ แสนแปด ให้เราเอาเงินที่เหลือจากค่าใช้จ่ายเนี่ยไปสำรองไว้ให้ได้แสนแปดก็คือหกเท่า แต่พอหลังโควิดนะครับ นักวางแผนการเงินเขาบอกว่า ควรสำรอง สิบสอง เท่า เพราะได้พิสูจน์แล้วว่า หก เท่าไม่พอ เป็นเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน ให้เราสามารถพึ่งตนเองได้ในวันที่มันเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินน่ะ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้เนี่ย ที่เขาบอกว่าเอลนิโญอ่ะ ภาวะโลกร้อนรุนแรงอ่ะ ตามข่าวกันอยู่ไหมฮะ อันนี้ครับ เราไม่รู้ว่าสถานการณ์ภัยแล้งมันจะเกิดขึ้นขนาดไหน นั้นทุกคนที่สามารถสร้างรายได้ได้เนี่ย ตอนนี้เนี่ย ปีหน้าจะเป็นยังไงเราไม่รู้ แต่เรามีเงินสำรองไว้ก่อน ต่อมาครับ ในเรื่องของการโอนย้ายความเสี่ยงครับ ความเสี่ยงมีเรื่องของชีวิตและทรัพย์สิน